สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะครับ เรื่องของน้ำส้มนี่แหละค่ะ แต่เราจะมองในมุมที่ต่างออกไปหน่อย โดยเฉพาะสำหรับคนที่อายุเข้าเลข สี่ กันแล้ว คำถามก็คือ น้ำส้มที่เราเห็นว่าเป็นของดีต่อสุขภาพมาตลอดเนี่ย พออายุเราแตะเลข สี่ แล้ว มันยังเป็นเพื่อนแท้ของเราอยู่หรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีอะไรที่เราต้องระวังซ่อนอยู่กันแน่ วันนี้เรามาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ คือภาพจำของพวกเราส่วนใหญ่เลยใช่ไหมครับ น้ำส้มเนี่ยต้องมาคู่กับอาหารเช้าเพื่อสุขภาพ แต่พออายุ สี่สิบ ขึ้นไป ร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนไป บางทีภาพจำนี้อาจจะต้องมาดูกันใหม่แล้วล่ะครับ ใช่แล้วครับพออายุเรามากขึ้นเนี่ย โดยเฉพาะหลัง สี่สิบ ร่างกายเรามันจะจัดการกับสารอาหารต่างๆ ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ จุดที่เห็นชัดๆเลยก็คือเรื่องน้ำตาล ร่างกายจะรับมือได้ไม่ดีเท่าตอนหนุ่มๆ สาวๆ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะอักเสบได้ง่ายกว่าเดิมด้วย ซึ่งนี่แหละครับ คือประเด็นสำคัญของเรื่องนี้เลย ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เราไม่ได้จะมาบอกว่าห้ามดื่มน้ำส้ม หรือตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ ไม่ใช่เลย แต่เราจะมาทำความเข้าใจกันดีกว่า ว่าน้ำส้มมันทำงานยังไงในร่างกายที่กำลังเปลี่ยนแปลงตามวัยของเรา เพื่อที่เราจะได้บริโภคอย่างเข้าใจมากขึ้นนั่นเอง เอาละครับ งั้นเรามาผ่าดูสองด้านของน้ำส้มกันเลยดีกว่า ว่าสำหรับคนวัยนี้เนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อที่ต้องระวังอะไรบ้าง ใช่เลยครับ มันเหมือนเหรียญที่มีสองด้านเป๊ะๆเลย น้ำส้มเองก็เหมือนกัน มีประโยชน์ที่น่าสนใจมากๆ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงที่เราต้องรู้ให้เท่าทันด้วย มาดูด้านดีๆกันก่อนเลย แน่นอนว่าน้ำส้มเนี่ยมีวิตามินซีสูงมาก ซึ่งสำคัญสุดๆเลยนะครับสำหรับคนวัย สี่สิบ บวก เพราะมันช่วยเรื่องคอลลาเจนในพวกข้อต่อกับหลอดเลือดที่เริ่มจะเสื่อมลงตามวัย แล้วก็ยังมีสารเด็ดอีกตัวหนึ่งชื่อว่าเฮสเพอริดินครับ ตัวนี้เป็นฟลาโวนอยด์ที่ช่วยปกป้องหัวใจกับหลอดเลือดของเรา แถมยังช่วยลดความดันได้ด้วย ถือว่าดีมากๆเลย แต่เคยรู้กันไหมครับว่าน้ำส้มแค่แก้วเดียวที่เราดื่มกันเนี่ย โอ้โห ต้องใช้ส้มมากถึง สามถึงห้า ลูกเลยนะ แล้วตัวเลขนี้นี่แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอีกด้านหนึ่งที่เรากำลังจะคุยกัน ทีนี้มาถึงด้านที่ต้องระวังกันบ้าง การที่เราดื่มน้ำส้มที่มาจากส้ม สามถึงห้า ลูกรวดเดียวเนี่ย มันเหมือนเราอัดน้ำตาลฟรุกโตสปริมาณมหาศาลเข้าร่างกายเลยครับ แถมไม่มีกากใยมาช่วยเบรกด้วย ผลก็คือน้ำตาลในเลือดมันจะพุ่งปรี๊ดเลย ซึ่งเป็นเรื่องท้าทายมากสำหรับร่างกายที่เริ่มมีภาวะดื้ออินซูลินแล้ว แล้วฟรุกโตสที่มันเยอะเกินไปเนี่ย ตับก็จะทำงานหนักมาก ต้องเปลี่ยนมันไปเป็นไขมัน ซึ่งก็เสี่ยงต่อการเป็นไขมันพอกตับได้ง่าย ๆ เลยครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ความเป็นกรดของน้ำส้มเนี่ย ก็อาจจะไปกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนได้ง่ายขึ้น ซึ่งหลายคนในวัยนี้ก็เริ่มเป็นกันแล้ว แล้วกรดเนี่ยยังไปทำลายเคลือบฟันที่มันก็เริ่มจะอ่อนแอลงตามวัยของเราได้ด้วย และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ อันนี้ต้องฟังดีๆเลย คือน้ำส้มเนี่ยมันอาจจะไปตีกับยาบางชนิดได้ด้วย โดยเฉพาะพวกยาลดความดันกับยาลดไขมัน ซึ่งก็เป็นยาที่คนวัยนี้หลายๆ คนต้องทานเป็นประจำเลยนะครับ พอรู้ทั้งข้อดีข้อเสียแบบนี้แล้ว อ้าว แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ไม่ต้องกังวลไปครับ เรามีเคล็ดลับการดื่มน้ำส้มแบบฉลาดฉลาดมาฝากกัน ให้ยังมีความสุขกับการดื่มได้เหมือนเดิม แต่ปลอดภัยขึ้นครับ นี่เลยครับ สาม เคล็ดลับง่ายๆ จำง่ายๆเลยนะ หนึ่ง. คือดื่มพร้อมมื้ออาหาร สอง. คั้นสดแล้วดื่มทันที และ สาม. ใช้หลอดดูดหรือบ้วนปากตาม อ่ะ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดแต่ละข้อกัน ข้อแรก ทำไมต้องดื่มพร้อมอาหาร ก็เพราะว่าการทานคู่กับอาหารที่มีโปรตีน หรือมีกากใยเยอะๆเนี่ย มันจะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลได้ดีกว่าดื่มตอนท้องว่างมากๆเลยครับ เรียกว่าช่วยลดภาระให้ร่างกายไปได้เยอะเลย ส่วนข้อ สอง ทำไมต้องคั้นสด คือวิตามินซีเนี่ยมันบอบบางมากครับ โดนความร้อน โดนแสงแป๊บเดียวก็สลายแล้ว น้ำส้มกล่องที่ผ่านกระบวนการต่างๆ มาเนี่ย วิตามินอาจจะเหลือน้อยมาก แต่น้ำตาลน่ะอยู่ครบนะครับ เพราะฉะนั้นการคั้นสดๆ แล้วดื่มเลยเนี่ย เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะได้ประโยชน์จากมันเต็มๆ แล้วข้อสุดท้าย เรื่องฟันของเรา การใช้หลอดดูดก็จะช่วยลดการสัมผัสกรดกับผิวฟันโดยตรง หรือถ้าไม่ใช้หลอด แค่ดื่มเสร็จแล้วบ้วนปากด้วยน้ำเปล่าตามทันที ก็เป็นวิธีง่ายๆ ที่ช่วยปกป้องเคลือบฟันของเราได้แล้วครับ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มคิดแล้วว่า โห ดื่มน้ำส้มมันเรื่องเยอะเหมือนกันนะ แล้วทางเลือกที่ดีกว่าจริง ๆ มันคืออะไรล่ะคำตอบง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับคำตอบก็คือ การกินส้มทั้งลูกเนี่ยแหละครับ ดีกว่าเห็นเห็นเลย เพราะอะไรนะหรอครับ หนึ่ง. เราจะได้ไฟเบอร์หรือกากใยเต็มๆ ที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล สอง. เราจะได้สารที่ชื่อเพคติน ซึ่งอยู่ในเยื่อขาวๆของส้มนะครับ ตัวนี้ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ด้วย และที่สำคัญสุดๆเลย กากใยพวกนี้ยังเป็นอาหารชั้นเลิศของแบคทีเรียดีๆ ในลำไส้เรา ซึ่งส่งผลโดยตรงกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเลยนะ เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสรุปกันแล้ว หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย ไม่ได้อยู่ที่การบอกให้ทุกคนเลิกดื่มน้ำส้มไปเลยนะครับ แต่เป้าหมายจริง ๆ ก็คือ การบริโภคอย่างเข้าใจครับ คือให้เรามีสติในการเลือก รู้เท่าทันร่างกายของตัวเองที่มันเปลี่ยนไป แล้วก็ตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง จากข้อมูลที่ถูกต้อง ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ผมอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะครับว่า เครื่องดื่มแก้วต่อไปที่เราจะเลือกดื่มเนี่ย เราจะเลือกมันเพราะอะไร แล้วเราคาดหวังว่ามันจะให้อะไรดีๆ กับร่างกายของเราบ้าง ถ้าชื่นชอบสาระความรู้ดีๆ ที่เรานำมาเจาะลึกให้เข้าใจง่าย ๆ แบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ